กับการกลับมาอีกครั้งที่นี่ครับ บ้านกัปตันเรือ 2-3 เหตุผลหลักๆ คือ 1 ใกล้บ้าน 2 บรรยากาศดี และ 3 ที่นี่เขามีบุฟเฟ่ต์นานาชาติซีฟู้ดออนไอซ์แล้วนะรู้ยัง หัวละ 399 บาทครับทุกคน วันศุกร์เสาร์อาทิตย์วันละ 2 รอบ คือ 11:30 ถึง 14:30 และ 16:30 ถึง 20:30 ครับ บุฟเฟ่ต์สุดคุ้มที่กินได้ไม่อั้นตลอด 3-4 ชั่วโมง ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา ปลาหมึก จัดเต็มยกทัพกันมาเลย ทั้งหอยนางรมสดๆ ตัวโตๆ อันนี้ของโปรดผมเลยครับ ผมว่าแค่ทานซีฟู้ดอย่างเดียวก็คุ้มแล้วครับทุกคน แต่ยังมีลายอาหารอื่นๆอีกมากมาย ทั้งอาหารไทย อาหารนานาชาติ ยังมีสลัดบาร์สำหรับสาย healthy อีกด้วยครับเฟตตูชินี่โบโลเนสก็มี เอาเซทานกันให้จุกไปเลย อย่าลืมเผื่อท้องไว้สำหรับขนมหวานและผลไม้ด้วยนะครับทับทิมกรอบเฉาก๊วยอร่อยมากๆ อิ่มจากห้องอาหาร Toscana กันแล้ว ไปนั่งชิลๆกันต่อที่คาเฟ่เฮนรี่คอสเทจกันครับ ยังมีโปรบุฟเฟ่ไอศครีม มีขนมอร่อยๆให้ได้ลองชิม นั่งชิลๆจิบกาแฟชมความงดงามของคาเฟ่แห่งนี้กันต่อได้อีกครับ หรือจะออกไปพักผ่อนหย่อนใจในสวนท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้ลำธารอันเขียวขจี แล้วเยี่ยมชมฝูงสัตว์เลี้ยงน้อยใหญ่ น่ารักน่ารักอีกมากมายเลยครับทั้งแพะปิกมี่กระต่ายน้อย หรือจะให้อาหารเจ้าปลาคาร์ฟก็เพลินๆไปอีกแบบ ตอนเย็นยังสามารถนั่งชิลๆกับดนตรีสดตรงลานพักนั่งเดินเรือตรงนี้กันต่อได้อีกครับ บอกเลยมาที่นี่สนุกสนานไม่มีเบื่อ ขนาดห้องน้ำยังสวยเลยครับ มีขุมสมบัติให้ชมมากมายและโถงทางเข้ายังมีกิจกรรมต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันอีกเยอะแยะเลยครับ ถ่ายรูปเช็คอินเยอะมาก ถ่ายรูปสวยทุกมุมทุกพุธพฤหัสมีบุฟเฟ่ต์ขนมจีนน้ำยาสี่ภาคตั้งแต่เวลา 11โมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่งวันละ 299 บาทอีกด้วยครับแนะนำเลยครับบ้านกัปตันเรือรามอินทราซอย 5 แยก 3 มีรถรับส่งฟรีหน้าปากซอยอีกด้วยครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.